เรามีบทวิเคราะห์หุ้น JAS นะครับ ซึ่งเราน่าจะเป็นคนเดียวแล้วล่ะในตลาดที่ cover หุ้นนี้แบบเป็นทางการนะ ก็มีข่าวดีนะครับ เรื่องชนะคดีกับ เอ็น ที นะครับ เอ่อ มูลค่าคดีใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะดันราคาหุ้นต่อได้นะครับ แต่เราต้องบอกนักวิ- นัก- นักลงทุนว่าราคาหุ้นจะไปต่อได้แค่ไหนเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับ เอ่อ ยอดสมัครนะครับ ใช้บริการ เอ่อ ตัวดู เอ่อ บอลอังกฤษนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวเลขยังไม่ออกนะครับ แล้วมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงนะครับ เอ่อ คำแนะนำอย่างเป็นทางการของกสิกรไทยเป็น เป็นแค่ถือนะครับ เอ่อ ต้องเก็งกำไรอย่างระมัดระวังนะครับ ราคาเป้าหมายอยู่ สิบ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด บาทนะครับ เรื่องใหม่นะครับ เอ่อ ก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยทาง JAS มีการแจ้งตลาดตอนเย็นๆเลยนะครับว่า เอ่อ ศาลปกครองสูงสุดเนี่ย เอ่อ ได้ เอ่อ เหมือนกับ endorse นะครับ คำตัดสินของศาลปกครองกลางนะครับ ที่ให้เขาเนี่ยชนะคดี เอ่อ กับทาง เอ็น ที นะครับ เอ็น ที เนี่ยจะต้องจ่าย เอ่อ มีภาระนะครับ ต้องจ่ายเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย นะครับ รวมกันเนี่ยสำหรับสัญญาเรื่องของ เอ่อ ตัว Submarine Cable Network นะครับ ทางฝั่งตะวันออกนะครับ เอ่อ เป็นเงินทั้งสิ้นเนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านภายใน หกสิบ วัน อันนี้ที่เขาแจ้งตลาดนะครับ เราก็ไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะครับ อ่า ไปดูในงบการเงินของทาง JAS นะครับ ปรากฏว่าเขามีการบันทึกตัว เอ่อ เงินต้นไว้นะครับ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย ล้านนะครับ อยู่ในลูกหนี้การค้านะครับ ที่ยังไม่มีการชำระนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเอา สองพันห้าร้อย ล้านไปลบจาก ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านเนี่ย หมายความว่า เอ่อ ดอกเบี้ยค้างจ่ายเนี่ยจากการผิดนัดชำระของทาง เอ็น ที เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันหกร้อย ล้านนะครับ
อื้อฮือ
ก็คือเป็นเงินที่ใหญ่นะครับ อ่า แล้วก็
อืม
เอ่อ เราเชื่อว่าพัฒนาการนี้จะดันจะทำให้ตลาดเนี่ยตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ เอ่อ มันเคยหวังมาชุด ชุดหนึ่งตอนที่ชนะในเลเวลของศาลปกครองกลางเล่นขึ้นมาพักหนึ่ง แล้วก็พอ เอ็น ที อุทธรณ์เรื่องก็เลยเงียบไปหุ้นก็เลยเหี่ยวลงมานะครับ เอ่อ ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยผมมองแบบนี้ เรื่องยังไม่จบนะ แม้ว่าจบที่ศาลแล้วเนี่ย แต่ขั้นตอนต่อไปเนี่ยทาง เอ็น ที กับ JAS เนี่ยจะต้องเจรจากัน นะครับ ลองคิดลองใส่หมวก เอ็น ที อยู่ดู ถ้าเราต้องโดนจ่ายค่าปรับ
อืม
ห้าพัน ล้านเนี่ย เราคงไม่อยากจ่ายเงิน ห้าพัน ล้านเป็นเงินสดแล้วก็ทันที
อืม
นะครับ
จริง
สิ่งที่เราจะเจรจาเนี่ยก็มี สองสาม เรื่องนะ อ่า เรื่องที่หนึ่งก็คือเราอาจจะขอจ่ายแต่เงินต้นได้ไหม ดอกเบี้ยมัน โอ้โห มันแพงกว่าเงินต้นอีก ใช่ไหม อันนี้คือการคือมุมเจรจามุมที่หนึ่ง มุมที่สองเนี่ยขอผ่อนชำระได้ไหม อ่า ผ่อนสัก ห้าสิบ ปีได้ไหม ไหวไหม เออ <laughs> แทนที่จะจ่ายปีเดียว อันนี้พูดให้มันเว่อร์ๆไว้นะครับ
อืม
ประเด็นสุดท้ายเนี่ย แทนที่จะจ่ายเป็นเงิน แปลงเป็นงานอย่างอื่นได้ไหม นะ เอางานมาให้ เอาโปรเจกต์มาให้ ดังนั้นอันนี้คือมุมที่จะต้องเจรจากันต่อไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามองในกรณีที่ดีที่สุดแล้วกันของเคสนี้ก็คือ โอ้โห เอ็น ที ใจป้ำมาก ควักเงินจ่ายให้ JAS ทันที ห้าพัน ล้านเนี่ย เอ่อ ราคาหุ้นก็จะระเบิดเลยนะ นะ แต่ในทางเป็นจริง ในความเป็นจริง มันไม่ มันโอกาสที่จะเกิดแบบนั้นมันน้อยมากๆ ในความเห็นของเรานะ
ใช่
นะครับดังนั้นมันจะเกิดการต่อรองนะครับ
อืม
เราคิดว่า เอ่อ โอกาสที่ JAS จะได้เงินเนี่ย เอ่อ แล้วก็ทันทีเนี่ยน้อยนะ อาจจะเป็นผ่อนจ่าย หรืออาจจะได้ในรูปแบบของงานที่จะได้จาก เอ็น ที เนี่ย ดังนั้นเราก็ต้องลดทอน อ่า ความดีนะครับ หรือมูลค่าเพิ่มในส่วนนี้ลงไปนะครับ เราคิดว่าจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ตังค์ ซึ่งก็ไม่น้อยนะ เมื่อเทียบกับราคาหุ้นในปัจจุบันที่ประมาณบาทสี่สิบนะครับ อย่างไรก็ตาม ไอ้เรื่องนี้มันเป็น one off มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ operation เลยนะครับ มันจะมาครั้งเดียวแล้วมันก็จะไปนะครับ
ใช่
เอ่อ สิ่งที่จะเป็นตัวผลักดันในเชิงปัจจัยพื้นฐานของ JAS เนี่ยจะขึ้นอยู่กับความสำเร็จของการหาลูกค้าที่จะมาดูบอลอังกฤษนะครับภายใต้ระบบของเขานะครับ
อืม
ซึ่งบอลอังกฤษจะเริ่มแล้วนะ อีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะครับ เราก็คาดหวังเหมือนกันว่างบก็จะออกแล้วนะนะครับ อ่า แต่งบที่จะออกเนี่ยไม่เกี่ยวนะ แต่ แต่งบที่จะออกเนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เขาจะเรียกประชุมนักวิเคราะห์ เพื่อที่จะอธิบายเรื่องงบด้วย และอธิบายว่าความคืบหน้าของการหาลูกค้าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เอ่อ ซึ่งพอเขาเงียบเนี่ยเราก็ตามเขาตลอดนะทุกอาทิตย์ บอมก็ตามผม ผมก็ตามเขานะ ปรากฏว่าเขายังไม่ยอมบอกตัวเลขออกมานะครับ ไม่รู้ว่าก็ตีความยากนะ การที่ไม่บอกมันคือไม่ดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็น เป็น เป็นกลุ่มนี้ด้วยนะครับ เอ่อ แต่ผมบอกตรงนี้แล้วกันว่าตัวเลขที่เราทำไว้เนี่ยคือ เก้าแสน นะ
อืม
ในปีนี้นะครับ ดูไม่ได้เยอะนะครับ ดูอาจจะน้อยกว่าค่ายอื่นนะ ที่มาเห็นมาค่ายออกมาทำมา หกเจ็ด ล้าน โอ้โห แล้วตื่นเต้นเลยนะครับ เอ่อ ของเราเนี่ยประมาณ เก้าแสน นะครับ ถามว่า เก้าแสน มายังไงนะครับ เก้าแสน เนี่ยเราคิดว่าลูกค้าของ True เนี่ยที่ดู อี พี แอล อยู่แล้วเนี่ยประมาณสัก สามแสน
อืม
ราคา อี พี แอล ของ JAS เนี่ยถูกกว่า True เนี่ยประมาณสักครึ่งหนึ่ง
อืม
ดังนั้นกลมๆแล้วกันคิดแบบคณิตศาสตร์บ้านๆอย่าง อย่าง อย่างผมเนี่ยก็คือคูณสองไป
อืม
สามแสน คูณสองเป็น หกแสน นะ
อืม
อ่า แล้วก็ยังมีส่วนลดเพิ่มอีกนะครับ จากที่พวกค่ายมือถือทั้ง Advance แล้วก็รวมถึง True ด้วยนะ แต่ True เนี่ยก็ไปอุดหนุนแบบใต้ดินแล้วกันนะครับ
อาใช่
ไม่ได้อุดหนุนตรงๆ แต่ Advance เนี่ยเนื่องจากเป็น เป็น เป็นเขาเรียกเป็น partner หลักเนี่ยก็สามารถอุดหนุนบนดินได้นะครับ ดังนั้นสองส่วนนี้ก็จะทำให้โอกาสที่ เอ่อจำนวนลูกค้ามันจะวิ่งเข้าหา เก้าแสน เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ เพราะมันถูกจริง นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยถามว่ามันจะขึ้นไปเป็นเกินล้าน สองล้านได้ไหมเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็เรื่องขึ้นกับเทคโนโลยีที่เขาเลือกใช้ ที่จะสามารถกั้นไม่ให้คนที่ดูช่องทางอื่นเนี่ยสามารถดูได้อย่างสะดวกนะมันคงห้ามไม่ได้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ถ้าทำให้มันดูแล้วมันรำคาญมันไม่สะดวกเนี่ย มันก็อาจจะทำให้คนกลุ่มนั้นเนี่ยยอมที่จะมาจ่ายเข้าสู่ระบบนะแต่อันนั้นเนี่ยคงจะต้องเกิดหลังจากบอลเตะแล้วเนอะเพราะมันต้องดูกันไปแล้ว
อืมก็คือสิบหก สิงหา
อ่าแล้วดูดูไม่ได้อ่าเดี๋ยวดูได้เดี๋ยวดูไม่ได้ต้องย้ายนู่นย้ายนี่อ่าคนมันก็เริ่มรำคาญมันก็จะต้องตรงนี้แหละ
อืม
เอ่อมันจะเป็นเกมแบบเหมือนแมวไล่จับหนูอะ อ่าไอ้ฝ่ายที่เป็นเถื่อนมันก็จะหมุนไปหนีไปเรื่อยๆอ่าแมวก็ต้องเก่งพอที่จะจับพวกนี้ให้ได้อ่าก็ต้องมาดู ว่ามันจะขึ้นไปถึง หนึ่งถึงสอง ล้านเนี่ยได้ยังไงนะครับเอ่อต่อจากนี้นะครับโดยภาพรวมนะครับเรายังแนะนำแค่ถือนะครับสำหรับ JAS เป็นเรามองว่าเป็นหุ้นที่เก็งกำไรนะครับ ราคาเป้าหมายสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด บาทนะครับ ใน หนึ่งจุดเก้าเจ็ด บาทต่อหุ้นเนี่ยเรารวม ตัวเลข อี พี แอล ของเราอะนะ มีมูลค่าอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด บาทต่อหุ้น นะครับราคาตลาดวันนี้คือ หนึ่งจุดสี่ กลางๆนะ สี่ หนึ่งจุดห้า เนี่ยแสดงว่าตลาดเนี่ยยังไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเขาจะได้ลูกค้า อี พี แอล เนี่ยเยอะ แค่เยอะเท่าที่เราทำไว้ด้วยนะไม่ได้เยอะกว่าที่เราทำไว้ด้วยนะ นะครับ ในมุมของ คดีความนะครับเรายังไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับเพราะเราก็ไม่เก่งพอที่จะไปคาดการณ์ผลของคดีได้เนอะ เอ่อแต่ถ้าต้องใส่เข้าไปเพิ่มเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ตังค์ถึง สามสิบ ตังค์ผมว่าอันนั้นเนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วเท่าที่จะมีความเป็นไปได้ครับก็เป็นหุ้นเก็งกำไรอย่างที่บอกนะครับก็ใช้ความระมัดระวังในการลงทุนครับ
ครับก็ดูจากราคากลางสมมติผมตีความง่ายๆนะเมื่อสักครู่พี่สุดพี่สุดบอกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ตังค์สมมติตีความเป็นสัก ยี่สิบห้า ตังค์ตรงกลางแล้วกัน แต่ก็ดูเหมือนเมื่อวานนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีคนรู้หรือเปล่านะเล่นขึ้นมาประมาณ สิบ ตังค์แล้วนะเพราะเห็นมันเบรกขึ้นมาเป็นแท่งเขียวขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็รันเวย์ถ้านับอย่างเงี้ยก็อาจจะเห็นสักบาท หกสิบ บาท เจ็ดสิบ นะครับส่วนถามว่าไอ้บาทแปด เจ็ดสิบแปดเนี่ยไอ้ไอ้เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันจะจะจะทะลุได้หรือเปล่านะสิบหก สิงหาเนี่ยผมว่าเลขกลมๆนะคือล้านนึงอะนะเราทำไว้ เก้าแสน ถ้ามันแตะล้านหนึ่งขึ้นไปมันอาจจะทะลุได้นะนะแต่ว่าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเอ่อ subscriber เป็นยังไงนะนะครับนี่ผมผมอาจจะตอบแทนไม่ได้นะว่าเอ่อรอบนี้คนสมัครเยอะมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าส่วนตัว feedback ในบรรดาพวกเพื่อนๆผมที่เป็นคอบอลเนี่ยก็ก็ก็สมัครกันเยอะนะ
อืม
นะครับตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยสมัครไหมสมัครไหมย้ายไหมนะครับรวมถึงเอ่อจะจะมี feedback กันขนาดไหนนะอันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกัน